การอ่านแจกลูก การสะกดคำ สระเอ สวัสดีค่ะน้องๆ เมื่อคาบเรียนที่ผ่านมา น้องๆจำได้ไหมคะว่า เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระเอกันไป วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสระเอกันให้มากยิ่งขึ้น โดยน้องๆจะได้เรียนรู้วิธีการแจกลูก แต่ก่อนที่เราจะเริ่มแจกลูก เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ ไหนใครจำได้บ้างว่าสระเอมีวิธีการเขียนอย่างไร เก่งมากค่ะ จำได้กันทุกคนเลย ถ้าเช่นนั้น เรามาฝึกเขียนรูปสระเอกันก่อนนะคะ สระเอ มีวิธีการเขียน แบบนี้ค่ะ น้องๆลองเขียนตามดูเลยค่ะ น้องๆเขียนรูปสระเอกันได้อย่างถูกต้องแล้ว เราจะมาลองอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ แล้วให้น้องๆสังเกตดูว่า สระเอ เป็นสระเสียงสั้น หรือสระเสียงยาว ฟังดีๆนะคะ สระเอ น้องๆลองอ่านออกเสียงตามดูสิคะ ตอบได้หรือยังคะว่า สระเอ เป็นสระเสียงสั้น หรือสระเสียงยาวเอ่ย เก่งมากค่ะ สระเอ เป็นสระเสียงยาว ในการเขียนสระเอนั้น น้องๆจะต้องจำไว้เสมอนะคะ ว่าจะต้องเขียนสระเอ ไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นทุกครั้งนะคะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปสนุกกับการเรียนรู้วิธีการแจกลูกสระเอกันแล้วค่ะ เริ่มจากคำว่า เก คำว่า เก มาจากกอไก่ ผสมกับสระเอ สะกดว่า กอ เอ อ่านว่า เก
เซ คำว่าเซ มาจากซอโซ่ ผสมกับสระเอ สะกดว่า ซอเอ อ่านว่าเซ
เป คำว่า เป มาจากปอปลา ผสมกับ สระเอ สะกดว่า ปอ เอ อ่านว่า เป เฉ คำว่า เฉ มาจากชอชิง ผสมกับ สระเอ สะกดว่า ฉอ เอ อ่านว่า เฉ เห คำว่าเห มาจากหอหีบ ผสมกับสระเอ สะกดว่า หอ เอ อ่านว่า เห เล คำว่าเล มาจากลอลิง ผสมกับสระเอ สะกดว่า ลอ เอ อ่านว่า เล เว คำว่า เว มาจากวอแหวน ผสมกับ สระเอ สะกดว่า วอ เอ อ่านว่า เว
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
จับคู่คำกับคำอ่านให้ถูกต้อง เห เป เก เว
เซ
คำว่าเห สะกดว่า หอ เอ อ่านว่า เห คำว่าเป สะกดว่า ปอ เอ อ่านว่า เป คำว่าเก สะกดว่า กอ เอ อ่านว่า เก คำว่า เว สะกดว่า วอ เอ อ่านว่า เว
คำว่าเซ สะกดว่า ซอ เอ อ่านว่า เซ
แจกลูกสะกดคำแล้ว เรามาดูความหมายของคำที่ได้จากการแจกลูกสะกดคำกันนะคะ เก คำว่าเกหมายถึง ไม่ตรงตามแนว ไม่เป็นระเบียบ เช่น เพลินฟันเก หมายถึง ฟันของเพลินขึ้นไม่เป็นระเบียบ
เซ คำว่าเซ หมายถึง อาการที่ทรงตัวไม่อยู่ จนต้องเอนไปข้างใดข้างหนึ่ง เช่น เดินเซ
เฉ คำว่าเฉ หมายถึง ไม่ตรงเส้นแนวตรง เห คำว่าเหหมายถึง เบนไป เขว เรามาทบทวนการแจกลูก สะกดคำสระเอ ที่ได้เรียนกันไปนะคะ เก คำว่า เก มาจากกอไก่ ผสมกับสระเอ สะกดว่า กอ เอ อ่านว่า เก
เซ คำว่าเซ มาจากซอโซ่ ผสมกับสระเอ สะกดว่า ซอเอ อ่านว่าเซ
เป คำว่า เป มาจากปอปลา ผสมกับสระเอ สะกดว่า ปอ เอ อ่านว่า เป เฉ คำว่า เฉ มาจากชอชิง ผสมกับสระเอ สะกดว่า ฉอ เอ อ่านว่า เฉ เห คำว่าเห มาจากหอหีบ ผสมกับสระเอ สะกดว่า หอ เอ อ่านว่า เห เล คำว่าเล มาจากลอลิง ผสมกับสระเอ สะกดว่า ลอ เอ อ่านว่า เล เว คำว่า เว มาจากวอแหวน ผสมกับสระเอ สะกดว่า วอ เอ อ่านว่า เว จากที่เราได้เรียนรู้การแจกลูกและการสะกดคำสระเอไปนั้น ถ้าน้องๆสังเกตดีๆจะพบว่า ในการสะกดคำจะออกเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วจึงตามด้วยการอ่านออกเสียงสระ เช่นคำว่าเก ให้สะกดโดยอ่านพยัญชนะต้น ก แล้วตามด้วยสระเอ ออกเสียงเป็น ก เอ เก ค่ะ น้องๆลองทำกิจกรรมต่อไปนี้ เพื่อเพิ่มความเข้าใจนะคะ ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง แจกลูกสระเอไปแล้ว คราวหน้าเราจะไปดูการแจกลูกสระแอกันนะคะ รับรองว่าสนุกไม่แพ้กัน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ